เดี๋ยวเขาจะหาว่าทัวร์กินเจ ทำธงเหมือนทัวร์กินเจมากเลยอ่ะ ดีว่าไม่สีเหลือง สวัสดีทุกคนนะคะ
เสียงตบมือหน่อยจ้า
สวัสดีครับทุกท่านครับอ๋อตรงนี้ก็บรรยากาศดีหน่อยนะฮะพร้อมกันหรือยังครับผม พร้อมกันแล้วนะครับผมที่นี่จะพิเศษหน่อยนะครับกับการรับสมัครคนที่จะมาเข้าแข่งขันในไมค์ทองคำสามวัยซีซั่น2นะครับเราก็เลยจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตเพื่อส่งต่อกำลังใจกับทุกท่านนะครับเพราะน้องๆเหล่านี้ที่เขาก็เป็นศิลปินเขาก็เคยมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะฮะมาเป็นผู้สมัครเข้ามาออดิชั่นและเขาก็ตามฝัน บางคนนี่มาหลายครั้งมากเลยนะฮะแล้วจนวันหนึ่งมันสำเร็จใช่ไหมฮะบางคนมาครั้งเดียวก็ได้เข้ารอบก็มีนะฮะ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับศิลปิน ลูกหลานของท่านครอบครัวไมค์ทองคำของเรานะฮะหลากหลายซีซั่นได้มารวมตัวกันวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตย่อมๆนะฮะ ให้กับทุกท่านได้มีโอกาสร่วมสนุกผ่านบทเพลงต่างๆซึ่งจะเป็นกำลังใจให้พวกเราหลายคนถ้าร้องได้ร้องตามนะฮะเพลงไหนสนุกอยากเต้นเต้นเลยนะฮะแต่ระวังอย่าให้บางคนข้างหลังนะฮะ พร้อมอยากมอบรางวัล ได้เลยนะฮะเต็มที่เอาละครับคงจะพร้อมกันแล้วนะฮะหรือจะฟังผมร้องสัก 4-5 เพลงก่อนไหมฮะ ไม่เอาฮะโอเคไม่เป็นไรครับผม โอ้โห
เอาเพลงที่ตัวเองแต่งอ่ะ
เร็วๆนี้ผมจะมีเพลงใหม่เพลงแรกของผมเคยฟังไหมเพลงอะไรฮะ เพลงนิ่งเพลงนิ่งนะฮะซึ่งตอนนี้
อะไรยิงยิงใช่ไหมฮะเพลงอะไรอ๋อนิ่งโอเค
นิ่งฮะนิ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะฮะ รักสาวขอนแก่นใครพูดนะเนี่ย ไม่มีพี่เขาอำกันเล่นๆอำไม่เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะฮะเร็วๆนี้กับบทเพลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาชื่อเพลงว่า น่ารักจังเลยอ่ะ เร็วๆนี้นะครับ
ท่อนได้ไหมคะสักท่อนได้ไหมฮะ
ผมกลัวจะโดนลิขสิทธิ์ตัวเองสิฮะพี่ยอด
เก็บเองฮะจ่ายเอง
นะฮะโอ้มีไฟด้วยนะฮะระวังตัวร้อนนะครับผม น่ารักจังเลยโอ้เอ๊ะป้าย เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่
เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์นะพี่พันธุ์
อ๋อติดลิขสิทธิ์นะครับผม
ขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมฮะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือไม่ เสียงดีจังเลย ไม่ฮะผมจะร้องต่อครับ ผมดื้อด้วย
แอมบอกให้พี่หมุนตัวค่ะหนึ่งรอบ
เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดต้อนรับน้องๆจากไมค์ทองคำ โอ้โหปรบมือไปเรื่อยๆเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นะ ดีมากเลยนะครับผมนะฮะ เอ๊ะบางรุ่นที่ชูขึ้นมามีกล้องใช่ไหมฮะอ๋อมีอยู่นะครับผมโอเคถ่ายได้ครับผมแนะนำตัวหน่อยลูกชื่อเล่นนะฮะน้องแบบ
โอเคค่ะ
ซีซั่นไหน
ปะแป้งนะคะซีซั่น6ค่ะ
ต่อมาจาก
น้องเต้ยซีซั่น3ครับ
ค่ะนัทนวพัฒน์ซีซั่น2ค่ะ
ครับบิ๊กสวิตครับซีซั่น8ครับ
พันจักรวาลครับซีซั่น2ครับ
สวัสดีค่ะ ปุยเปียนุชค่ะซีซั่น9ค่ะ
สวัสดีครับพงษ์จักรพงศ์ครับซีซั่น3ครับ
จ้า จ้ามาจ้า
สวัสดีค่ะป๊อปปี้ปรัชญารักษ์ซีซั่น4ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบัวพิทยาไมค์ทองคำ4ค่ะ
สวัสดีค่ะเนยจิตเลขาไมค์ทองคำซีซั่น8ค่ะ
สวัสดีจ้าผู้นำกนกวันไมค์ทองคำซีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้มอนัญญาซีซั่น3ค่ะ
สวัสดีค่ะปุ๊กจุฑาพรไมค์ทองคำซี่ค่ะ
สวัสดีครับผมกองกองสมุนครับผมแชมป์ไมค์ทองคำ7ครับ สวัสดีครับผมแดเนียลวิวัฒน์วงศ์ครับไมค์ทองคำ7ครับ
หมดแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่แนะนำตัวล่ะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ ครบถ้วนทุกท่านแล้ว
โบกไม้โบกมือกันได้นะคะ
ใครมีธงชูธงได้ครับ โบกมือได้จ้ะ ใครร้องได้ร้องตามได้นะครับผม
เหมือนเป็นชีวิตเป็นลมหายใจ
รู้ตัวว่าเป็นคนไทย ก็รู้ใจว่าเป็น ลูกทุ่ง
สื่อข่าวผ่านกล่อมผู้คนมานอกในกรุง
หัวใจร้องเพลงลูกทุ่ง พยุงความสุขความฝัน
ลูกทุ่งคือบ้านของใจของเรา
เหนื่อยล้า มาพักเศร้าเจ็บเหงา เติมแรงต้าน
อยากโดดเด่นอยากให้คนเห็นยังเป็นสะพาน
พา เราไปยืนตรงนั้น เวทีความฝัน สู่วันงดงาม
ใครมีธงโบกธงได้นะใครมีเบอร์โบกมือได้นะครับ
เสียงเพลงลูกทุ่ง ของคนไทย จะถูกต้องร้องไป จากใจมาใจของมัน ให้ความสุขของฉัน และฝันของเราที่งดงาม ล่องลอยมาบอกกัน ทำให้เธอสุขใจ เสียงเพลงลูกทุ่งคือสัญญา บอกเรามาพบกัน ผูกพันไม่มีเสื่อมคลายไม่ไปเขาทำต่ำสูง เพราะมีลูกทุ่งในใจ ความสุขจะผูกเราไว้ เหมือนร้องเพลงด้วยไมค์ทองคำ ความสุขจะผูกเราไว้ เหมือนร้องเพลง ด้วยไมค์ทองคำ
ด้านหน้าขอเสียงหน่อย น่ารักมาก ขอให้ผ่านเข้ารอบทุกคนนะครับผม
โอ้โหน่ารักไหมครับ น่ารักโอ้โหร้องแล้วเต้นกันด้วยนะครับผม ส่งต่อความสุขกันเลยนะครับอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะเพลงต่อไปก็คือเพลง
ขึ้นหอดก่อนบ่ได้จ้า
ไม่ฟังกันเลย
ยังไง
ชอบเลย
อ่ะมา music
พ่อซิมอนบอกค่ะ ร้องกับน้องสาวนะคะ
ได้ โอ้โหไม่ธรรมดาแดนเซอร์มาถ้าปลาลง
คุณแม่คะ
ลูกพ่อไหนได้พี่น้องเด้อ
เป็นการวอร์มร่างกายตอนเช้านี้ ก่อนที่จะออดิชั่นกัน
ได้เลยค่ะ ตัวเล็กสู้เขานะลูก
นี่ด้านนี้เล่นกับเราอยู่
คุณแม่คะ
นี่
แต่ก่อนก็ได้ ไม่ทำยอมกันหัวใจก็ง่ายๆคือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งที่โดนกับเรา บอกรักบ่นานก็เศร้าว่าไอ้ที่เขาเป็นเจ้าหัวใจ บอกรักบ่นานก็เศร้าว่าไอ้ที่เขาเป็นเจ้าหัวใจ
แต่พอได้แค่เพียงพบอายก็ถูกใจยิ่ง แน่จริง หาทางแก้ไข ขอตามองหาแต่น้ำตาไม่ยอมอยู่ไหล เลิกโทษและจบไป คือทอดให้หลายใจ เลิกโทษและจบไปคือทอดให้หลายใจมีน้ำตา
ไม่ธรรมดาเลย มั่นใจ เต็มร้อย
ไอ้อยากกอดแท้ๆบ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า สุดผู้มาจาได้แค่สงสารตาบอดสุดผู้มาจามีวาสนา แค่เพียงคืนหอ
ทำได้แค่คิดว่า
จ้า
แต่ก่อนก็ได้ เคยทำยอมกันหัวใจของก็ง่ายๆก็เกินไปชนได้
แฟนเราน้องขอสินแค่เพียงคือพอ เก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิบอกว่าได้คือเขาเก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดยังไงคะแม่คะ
บ่ได้คือ เสียงก็ดีนะกินอะไรมา
มา มาปลอดไฟจ้า
อย่ายอมแพ้นะ
ห่างใจลา โมมาใจยอม แต่เขาเราที่เป็นแค่ มา ห่างใจลาแต่ยังคงหาได้อยู่ตลอดขณะที่เราคือหอดไอ้คงนอนกอดกับภรรยา อยากกอดแท้ๆก็อาจแสดงได้ยามพบหน้า ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตาบอก ผู้มาช้า โอ้ยกล้าแสดงออกอย่างนี้ดีมาก ไปคำถามสุดท้ายเพียงคือพอแต่กอดก็ได้ คือควรคำถามยามใดตอบใจก็เหมือนไฟช็อต
บอกอายเป็นเขา
น้องขอสิแค่เพียงแค่ทอดเก็บอายในใจตลอดแม้สิบอก
บ่ได้คือเขาเก็บอายในใจตลอด
ถึงแม้สิกอด บ่ได้คือ เก่า
โอ้โห รอบนี้ใครเหมาเนี่ย ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย
สนุกกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อ เฝ้าส่องเฟซบุ๊ก ส่องไอจีเธอทุกคำเช้า ติดตามข่าวคราว เพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา คำว่าแฟนเขาในโต๊ะดูกับอายถูกถอดรายชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา
สร้างหยดน้ำตา เมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เจ้าถามว่าคือจังได้ อาจจะขอคืนมา เป้าตอบแบบบอกเลยว่า เพราะเอาแค่รักความคนไทย
กลับมาได้ ตลอดอายสิกอดแบบบ่ทา สิบ่สอยังจากคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด
ถึงแม้ใจยังเจ็บ แต่ความรักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายพร้อมกอดเธอ
จำคำอายเด้อ หากวันใดเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อายอาเสมอ บ่ต้องเขินได้ อ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยัง รอเธอเด้อ ลา
เสียงอยู่ในเสียง โบกไม่โบกมือกันได้ก็แล้วกันครับ
สุดยอดนะวันนี้มีใครเต้นแรงมีรางวัลด้วยนะ เริ่มกัน
กลับมาได้ ตลอดอายสิกอดแบบบ่ถามสิบ่สอหยังจะทำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด
ถึงแม้ ใจยังเจ็บ แต่ความรักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายพร้อมกอดเธอ
จำคำอายเด้อข้าเบาว่าจะ ใจเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ อายพาเสมอ
บ่ต้องเขินได้ อ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อลา เรียนแบบพี่พันธุ์เขา สักที เฮ้ย สุดยอดแล้วมาถามนะครับผมจะมาฝากพี่น้องทุกคนด้วยครับวันนี้ ขอบคุณครับเสียงปรบมือด้วยนะครับใครปรบมือขอให้ผ่านเข้ารอบทุกคนด้วยนะฮะแหมเพิ่มเลเวลด้วย
ขอบคุณครับ
นะตกใจเลย หยอกครับหยอกหยอกหยอก
ส่งต่อนักร้อง
แค่เสียงใจบอกว่า ว่ายังไงคะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ว่าเที่ยว นั่งยิ้มคนเดียว ใจเลี้ยวโท รู้ เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังค์คลำหัวอก คว้าM16ลงเข้ารบเตรียมต่อสู้ กล่องลูกออกน้อยต้องใส่ซอย
ยังโตที่ตรง เฮายังข่าวยังตรงพอยังนุ่งโฮงประเทศคุณใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับไม่ยากกันบากเป็นไรโอ้โอ้ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย
น้องไม่จำไว้ไหม อย่าไปหลงเพลินกับเงินพัน ที่เอรักจริง กับจริงชังต้องมานั่งช้ำใจ ว่า อาติว่าพี่ต้องเจ้าจอนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาลวงมันจนคุ้มไทยเขาหลอกเอาลวง